ซีรีส์5ดีเซลมีไหม X มีไหม มีสิ เฉพาะล้ออย่างเดียวนะฮะ เปลี่ยนตั้งแต่ตอนออกจากป้ายแดงอย่างเดียวก็ 300,000แล้วนะฮะกับซีรีส์ 5520D M Sport ตัวเต็มตัวท็อปปี 2019 ไมล์น้อยๆ ราคาไม่แพงที่ X Home Car โปรโมชั่นพิเศษเอาดอกเบี้ยไปเลย 0% ตลอดอายุสัญญาพี่ฟังไม่ผิด ไม่มีจกตานี่คือเรื่องจริงตลอดอายุสัญญานะ ไม่ใช่ปีแรก0ปีต่อไป6บาทปีต่อไป7บาทงี้ไม่ใช่นะ ไม่เอานะ ยังมีฟรีสปาภายในและเคลือบแก้วนะครับ มูลค่า 40,000 กว่าบาทเอาไป นะครับ ไม่พอสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะฮะ แล้วยังไม่พออีก ผ่อนเริ่มต้นสบายสบายเดือนละ 16,000 บาท อารมณ์เช่าใช้วันละ 500 ถ้าพี่มี 500 อ่ะ พี่ขี่แบบนี้แล้วนะ แล้วที่พี่เห็นเนี่ย นี่คือเกรด A บวกนะครับ สภาพเข้ามาแบบไหนถ่ายขายได้เลย เป็นไง รถ X Home Car นี่ถ่ายขายได้ตั้งแต่วันแรก ภายนอกแบบเลี่ยมเลี่ยมภายในกิ๊บกิ๊บดีเซลไมล์น้อยๆ แบบนี้สภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่าหายาก คันนี้ X ว่าใช่ครับ